สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมที่เข้ามารับชมครืนพาหนุ่มน้อยนะครับ เมื่อนี้ครืนพาหนุ่มน้อยกับมีครืนมารีวิวก่อนส่งให้เบิ่งนะครับผม อันดับแรก ผมขอ ประกาศไว้ก็ได้ครับผม ตอนนี้มีคนแอบอ้างชื่อผมนะครับผมในการ ที่บอกว่าเป็นครืนพาหนุ่มน้อยแล้วให้โอนเงินก่อนนะครับ ให้ระวังไว้นะครับผมมิจฉาชีพในรูปแบบนี้นะครับผมเอาชื่อผู้นั้นผู้นี้ไปอ้างนะครับผม สำหรับของผมนี่สิบ่มีมัดจำบ่มีให้โอนก่อน แม้สิฮู้จักกันหรือบ่รู้จักกันก็อย่าครับผมสำหรับผมเด้ สิบ่ให้โอนก่อน นะครับผมถ้าบ่แม่นว่าคนไว้ใจกันอีหลีนะครับ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำว่าอย่าโอนก่อนเด็ดขาดเด้อครับผม ถ้าเป็นครืนพาหนุ่มน้อยอีหลีนั่นถ้าคุยนำผมแล้วหั่นผมสิเฮ็ดระบบปลายทางหมดเนาะครับผมอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนเด้อครับผม FC ทุกท่านนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับ ให้จำไว้ว่าครืนพาหนุ่มน้อยนี่บ่มีมัดจำบ่มีโอนก่อนเนาะครับผมสั่งไว้แล้วรออยู่หน้าบ้านได้ครับผมรอจ่ายเงินหน้าบ้านอย่างเดียวครับ นี่นะครับต่อมาเขาก็มาเข้าเรื่องครืนนะครับผมมื้อนี้ จัดส่งทั้งหมด4ชุดนะครับผม ผีเสื้อ3ครืนผีเสื้อ3ครืนบ่วงเดียว1ผีเสื้อ2ชุดนี้เป็นชุดละ15หลักนะครับผม นี่นะครับ2ชุดนี้เป็นชุดละ15หลัก อันนี้ลูกค้าเพิ่นอยู่ระนองนะครับเพิ่นได้ใช้งานแล้วเพิ่นติดใจ เพิ่นลอง ครืนตีมาแล้วครืน นี่แหละครับบ่วง5 นิ้วมาแล้วนะครับผมจำนวน15หลักมันบ่มีคำว่าพลาดเพิ่นก็ได้สั่งคำว่าเพิ่มไว้นะครับเพราะว่าฤดูกาลจะฮอดนี้เพิ่นสิได้ เต็มที่นะครับผม มาเบิ่งสเต็ปนะครับผมในนี่สเต็ปเดียวกันหมดนะครับผม สเต็ปการใช้งานคือเล่นนกเล่นไก่ได้ปกตินะครับผมเล่นได้ทุกชุดนะครับในนี่เริ่มตั้งแต่นกกวักนกอีลุ่มไก่ป่านะครับ3อย่างนี่เล่นลงไปครับผม ในบรรดานกเริ่มตั้งแต่นกกวักด้วยครับหรือว่านกไก่หน้านะครับผม อันนี้เป็นเอ็น90 ปอนด์นะครับผมเนี่ย90 ปอนด์นะครับผมต่อไป PE สีน้ำตาลนะครับผม บริวากล่องโฟกัสสำเร็จนะครับผม หลักสแตนเลสนะครับผมหลักสแตนเลส 2.4 มิลมีความแข็งแรงนะครับผมถ้ายาวบ่เกิน8 นิ้วมีความแข็งแรงสูงนะครับผมถ้าเกิน8 นิ้วแล้วอ่อนทันทีนะครับผมสำหรับ 2.4 มิลนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิน8 นิ้วมันต้องไปเป็น 3.0 มิลขึ้นไปนะครับผม แต่ถ้าเป็นต่ำจาก5 นิ้วลงมาเป็นหลัก 2.0 ขนาด 2.0 มิลมันจะดีนะครับผมความยาวของหลักเด้ออธิบายให้ฟังนะครับผม อันนี้หลักยาว6 นิ้วครึ่งนะครับผม การใช้งานนะครับผมผีเสื้อก็ได้ข้อดีนะครับ ข้อดีปักเร็วปักเร็วเก็บเร็วนะครับเพราะว่ามันหลัก1 2บ่วงแล้วครับผมแต่ว่าย่ำติดไกลก็สิปวดหัวได้จักหน่อยถ้าผู้บ่ชำนาญการนะครับผม อันนี้สำหรับผีเสื้อนะครับผม ใส่เหรียญไก่ดีก็คือล้อมตีก็ได้ดักทางก็ได้นะครับล้อมตัวเมียก็ได้ ล้อมตัวผู้ล้อมตัวเมียได้หมดนะครับดักทางได้หมดจับไก่ต้มก็ได้นะครับผม ยกเว้นปักทิ้งนะครับบ่แนะนำนะครับผมเสียดายเงินสุดหนึ่งมันก็บ่ได้หน่อยนะครับผม นี่นะครับ จำนวน15หลักนะครับผมสุดนี่2สุดนี่15หลักเพิ่นสั่งมา2สุดนะครับผมสั่งมา สำรองไว้ถ้าเล่นหน้าหนาวสิฮอดนี่นะครับผมฤดูกาลจะฮอดแล้ว นี่นะครับผม การพันหลัก นะครับผม เป็นลายเกี่ยว นะครับผมการปักผีเสื้อนี่มันสิมีข้อแม้นะครับผมการปักของผีเสื้อแล้วมันเอียงซ้ายก็บ่ได้เอียงขวาก็บ่ได้ เนื่องหน้าก็บ่ได้แล้วครับผมเนื่องหลังก็บ่ได้เพราะฉะนั้นต้องตั้งตรงอย่างเดียวปักให้ได้ระยะด้วยครับผม กดลงไปด้วยครับผมกดลงดินบางลงดินให้ได้ระยะกาว่านิ้วสี่สอดได้หรือว่าเกือบสอดบ่ได้ก็พอนิ้วก้อยเขาก็ได้ครับผม นี่คือระยะนะครับผม อันนี้สำหรับส่งลงใต้นะครับจังหวัดระนอง2สุดนะครับ2สุดนี้เพิ่น สั่งมานะครับผมต่อมาเบิ่ง ผีเสื้อ25หลักนะครับผม อันนี้ไปทางไหนผมก็จำบ่ได้คือกันเดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งบันทึกของผมนะครับ เราอยู่แถวแถวอีสานเท่านี้แหละ จำนวน25หลักนะครับผม เอ็น90 ปอนด์นะครับต่อไป PE สีน้ำตาลนะครับผม PE ย้อมเองนะครับผมนี่เห็นป่ะนี่ ย้อมเอง นี่นะครับ หลักเรท 2.4 มิลนะครับผมหลักสแตนเลสนะครับผมบ่เป็นสนิมเด้อยาว6นิ้วนะครับหลักสแตนเลส ยาว6นิ้วคือกันครับผมเล่นนกเล่นไก่คือกันครับผมรอบตัวผู้ตัวเมียได้หมดนะครับ อันนี้สำหรับ คือผีเสื้อนะครับผม อันนี้คือผีเสื้อนะครับ ก่อนอื่นขอ แยกอีกนิดนึงนะครับผมงานตามคิวนะครับผม สั่งมากกับนับจากมือสั่งบ่เกิน7วันนะครับได้รับของ หรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นก็คืออยู่ที่ขนส่งนั่นแหละครับผม วันนี้มาเบิ่งบ่วงเดียว บ่วงเดียวนะครับ ขนาดบ่วง 4.5 นิ้วนะครับผมวันนี้ไปกุละ ซาเชิงเทราเฮาแปลงยาวกุละครับซาเชิงเทราเพิ่นสั่งขึ้นตีไปแล้วเพิ่นจะได้ขึ้นทางไปกันวนนะครับผมถ้าเกิดใจบ่ตีมันก็สิวน เข้าก็เอาขึ้นทางนี่เราไปดักมันโหลด ยางมากกระติดแลนกระติดนะครับผมบินมากบ่ติดหรอกครับผม การใช้งานง่ายนะครับวงเดียวครับเอียงได้ เอียงซ้ายก็ได้ไล่บวงไปทางไหนก็เอียงไปทางนั้นแหละครับ หลักยาว6 นิ้วครึ่งนะครับผม ไล่เกี่ยวก็เก่านะครับต่อเป็นวงเดียวกับไล่เกี่ยวบ่เห็นไล่ตรงนะครับผม สีก็จะมีสีน้ำตาลเข้มและสีน้ำตาลปานกลางในนี่สีน้ำตาลปานกลางหมดเลยครับ ความยาวของหลัก6 นิ้วครึ่ง หลักสแตนเลส 2.4 มิลจำนวน31หลักนะครับผม 31 หลัก ใส่งานก็ใส่ง่ายนะครับผมต่อนกต่อไก่กันครับผมบัดนี้ แล้วแต่มักนะครับผมมักเล่นจังใดก็เอาไปใส่โลดครับผม ยกเว้น หมาเลยครับผมระวังมันแน่จังหน่อย ถือเนี่ยถือแต่ละเทื่อนี่ <coughs> เคลื่อนเสียหายหมดนะครับผม นี่นะครับสำหรับซีสุดมื้อนี้ นะครับผมสำหรับทรงมื้อนี้นะครับผมส่วน ร่างเก็บเป็นขอบสีขาวนะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ